สวัสดีค่ะ วันนี้อุ๋ยแม่หมอมือทองก็มีเรื่องจะมาเล่านะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ วันที่ 24 สิงหาคม 2566 เรากับสามีนะคะ ปกติก็ไปเก็บเห็ดด้วยกัน แต่วันนี้เราเดินตามเห็ดเข้าไปในป่า แล้วมันก็แยกกันไปคนละทาง แต่เราก็รู้ว่าเขายังอยู่ในป่าใกล้ๆนี่แหละ แล้วเราก็เดินเก็บเห็ดไปเก็บเพลินๆนะคะ แล้วก็คุยกับเพื่อนไปด้วยคุยทางโทรศัพท์นี่แหละ แล้วมันรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามเราอ่ะ มันเป็นสัญชาตญาณนะคะ แล้วก็หันไปแล้วเรารู้สึกตกใจรู้สึกว่าเขาจ้องมองเขาตามเราอ่ะ เราก็เดินไปแล้วก็พยายามคุยกับเพื่อนให้เสียงดังขึ้น เขาก็เดินเข้ามาใกล้แล้วก็ เหมือนทำท่ามองหันไปทางอื่นนะคะ พอเราเดินเข้ามาอีกเขาก็เข้ามาใกล้อีกนะ แล้วก็พอเราหันไปเขาก็หันไปทางอื่นอีกเหมือนแอบตามอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆเข้าใจลักษณะฟีลไหมคะ ทีนี้เราแอบเห็นรถเขาที่เขาจอดน่ะ คือเขาไม่ได้จอดเข้าข้างทางนะ เขาจอดอยู่กลางซอยกลางถนน ถนนนี่มันก็เป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านนะคะ เป็นถนนดินน่ะ ถนนลูกรังอ่ะนะ มันไม่ได้มี คอนกรีตไม่ได้ทำทางอย่างดี เพราะมันเป็นทางเข้าป่าเนาะ แล้วป่าที่เราไปอะค่ะ มันติดถนนติด โรงงานเก่า แถวนั้นก็เป็นที่ทิ้งขยะ มันไม่ค่อยมีบ้านคน แล้วก็ติดกับทางด่วนน่ะ มันไม่มีบ้านคนเลยแหละ ไกลจากบ้านคนมาก แล้วก็มีรถเรากับแฟนจอดอยู่คันเดียว ก็แปลกตรงที่ว่าเขาลงมาทำไม ป่าเห็ด จริงๆแล้วใครก็ลงมาได้ ใครก็เก็บได้ แต่เขาไม่มีอุปกรณ์เก็บเห็ด ไม่มีถุง ไม่มีตะกร้า ไม่มีถัง ไม่มีอะไรที่จะมาใส่เห็ดเลย จริง เราไม่ได้คิดไปเองนะ แต่คือเรากลัวแบบ ใจเต้นตุบๆๆๆแล้วใจสั่นน่ะ ก็บอกเพื่อน เฮ้ย มันรู้สึกแปลกๆว่าคุยกับเราก่อนนะ อย่าเพิ่งไป อะไรอย่างเงี้ย พอคุยกับเพื่อนไปสักพัก เอ๊ะ รู้สึกไม่โอเค รู้สึกอยากรู้ว่าแฟนอยู่ไหน ก็เลยโทรถาม แล้วก็บอกว่าคุยเป็นเพื่อนฉันก่อน ฉันรู้สึกแปลกๆ ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง อะไรอย่างเงี้ย เราก็เดิน ไม่ได้เดินออกไปทางถนนนะไง เพราะว่าเขาอยู่จอดรถอยู่ถนนเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนแล้วแหละ เราก็พยายามเดินไปอีกฝั่งนึง ซึ่งเราคิดว่ารถเราจะอยู่ฝั่งนั้น แต่เดินไปเดินมา โอ้ย เจ้าประคุณรุนช่องเห็ดก็ ไม่รู้มางอกอะไรเอาวันนี้ ไม่รู้จะมาเจอเยอะอะไรเอาวันนี้นะคะ เก็บเอา เก็บเอา เก็บแบบว่าไม่ต้องตัดขากันทีเดียวเลย หยุมเมาหยุมเมาน่ะนะ คือความที่ว่าเรากลัวไง ใจคอไม่ดี ใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะ มันรู้สึกกลัวค่ะ ลายนี้มันแปลกอะค่ะ มันจอดรถแล้วมันก็ลงมาน่ะ มันจะลงมาฉี่เหรอ แล้วมันก็ฉี่ใกล้ๆก็ได้อะค่ะทำไมมันต้องลงมาซะลึกเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพอเรามองไปก็ทำท่าหันไปทางอื่นน่ะ เหมือนเขาสะกดรอยตามเราอะเราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ แต่สุดท้ายแฟนเราก็เดินมาหานะคะ มาตามเสียงเราเข้ามา ก็ อยากฝากเพื่อนๆว่าเข้าป่าค่ะ ก็พยายามส่งเสียงอย่างเงียบ คุยกับใครก็ได้ เปิด YouTube เปิดอะไรฟังก็ได้อะค่ะ ให้มันรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวอย่างน้อยก็ ช่วยให้สัตว์ มันรู้ว่ามีคนอยู่มันก็จะไม่ได้เกิดอาการตกใจแล้วทำร้ายเรา